นี่ฮะตอนนี้เราออเดิร์ฟนะฮะด้วยซาวน่ารักน่ารักนะฮะ ในระดับอนุบาลนะครับ พิเศษนะอันนี้ชุดพิเศษ <laughs> มาแล้วตัว secret ออกมาแล้วขอเสียงปรบมือให้ตัว secret ของเราด้วย มาเลย เข้ากับเพลงมากเลยนะฮะ MQ PQ EQ และ SQ นะฮะปรบมือให้กับตัว secret ทั้ง4ตัวของเราหน่อยครับผม มาทักทายน้องๆนะฮะ ตามได้เลยครับตามได้เลยโอ้โหสนุกสนานครับมาดูฮะ จับมือจับมือได้ฮะจับมือได้ โอ้โหมีการวิ่งมาวนนะฮะ แต่ละสีครับโอ้โหเข้าไปหาแต่ละสีให้ครบเลยฮะนี่ โอเค นี่ทักทายแต่ละสีนะ โอ้โหมีวิดพื้นอยู่กลางสนามนะฮะโอ้ PQ ครับ PQ มีดันพื้นครับโอ้โหตัวแทนของสุขภาพฮะ นี่เยี่ยมครับเยี่ยมครับ มาแล้วมาทำอะไรกันต่อฮะ 4Q ฮะอันนี้ไม่ใช่ 4Q 4 King นะฮะเป็น 4Q นะฮะ มันยังไม่จบแค่นี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มีการทักทายกันอยู่แล้วก็ วิ่งมา อ้าวโหลมลงไปที่กลางสนามครับสำหรับ MQ และยังไงครับ ยังไงครับมันยังไงฮะ PQ มันยังไงอาการมันเป็นยังไงฮะ เพื่อนชี้ให้ดูเพื่อนก่อนยังไงฮะ โหลมลงไปแล้วก็ จับมือขึ้นมาปรบมือครับนี่ครับสุดยอดเลยโอ้โห MQ ครับมิตรภาพฮะ มาทางด้านนี้ฮะ 4Q มาทางด้านนี้ฮะวนมาทางด้านนี้ วนมาด้านนี้ฮะ มาหน้าเวทีแล้วเอาแล้วปล่อยลูกโป่งหลุดไปครับปล่อยเลยฮะหยุดหน้าเวทีฮะหน้าเวทีหน้าเวทีเลยฮะ โอเคเอาแล้วครับ เอาปรบมือให้กับ 4Q หน่อยเลย เอามาทางด้านนี้เลยฮะมาทางด้านนี้เลยครับพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังนะฮะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ปล่อยไปเลยปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลย ปรบมือให้กับ 4Q ด้วยสุดยอดมากเลยฮะ โอ้โห สวยงามครับดูครับความสวยงามของแต่ละสีนะนี่เป็นจุดเริ่มต้นในปีนี้นะครับภายใต้คอนเซปต์ 4Q MQ PQ EQ และ SQ ครับปรบมือให้กับสีแต่ละสีด้วยสุดยอดมากๆเลย